สวัสดีครับ Vulcan400 นะครับ แต่งหล่อๆทั้งคันครับ custom มาสวยมากเลยครับ ยางฟันเลื่อยนะครับ สปริงเกอร์หน้าแท้ ถังทรงหยดน้ำครับ เก็บงานโครเมียมอีกหน่อยหล่อเลยครับ ทะเบียนนะครับคันนี้ ยางเต็มหน้าหลังครับ สีเป็นสีเกตนะครับ เบาะหนังแท้ ท่อแต่งครับ ปลอกแฮนด์โรลแซนนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ เดินเบาอย่างกับฮาร์เลย์เลยครับ ขอบคุณครับ